ให้ผู้ใจบุญใจเมตตาได้พบเห็น
เรือปามามาจะรุกทีพุทโตไตเดนีหักสองช่องที่ลงที่ดอนเจ้าคอนตะลิงพัง
ว่า ลุงพลันกับยาย
เรื่องเดิมเรียกตั้งฟังนำหักเจ้าเรือนเดาตลักหักไปก็ได้เอาต้นต่อต้นเอาปลายต่อปลายเท่าเดิมเจ้าผมที่ทำสมนบผู้คนทั้งหลาย
ป้าสนุกนี่ไม่ได้โกหก ที่ความจำเป็นเพื่อ ต้องการโรงช้าง ในพิธีต่างๆก็ขอให้เป็นภาพที่ท่าน
ผสมโคผสมควายผสมมาผสมช้างเลือกรังทำสวนโลกงความคิดที่สูงที่ทำทำไรครูโภชนากลางตลาดบัตรแจกเจเรขาดตะลุมตะชักขัดติโตน้อยนิดอมอาจเท่าพยา
เชื่อถือได้ในการ ประกอบพิธีในครั้งนี้นะครับฉะนั้นก็ ขอให้ท่านจงรับทราบ ที่ได้ออกภาพไป
ตอนงาจังเตือนเรื่องที่ไตโหงไม่สักตรงรวงข้าวควายชาใจกระเบนเจ็ดหน้ากลางควายจีวันใจเจริญการที่เจ้าห้องขัด
ในครั้งนี้เพื่อเป็นการ ขอความช่วยเหลือจากผู้ ที่มีจิตศรัทธา
พระครูกูจะพระกจายเต็มเลยเสด็จเข้าสู่พระจิต
ต่อสัตว์ใหญ่ ให้ทั้งอาหารให้ทั้ง
พานังปรมังสุขังพุทธังกันสารพัดเสนียดจังไรเวนาสันติสิทธิหุโลสวาหายา
ร่มเงา ได้พักอาศัย ไม่ให้แดด ไม่ให้ฝนเปียก
ธรรมกันสารพัดเสนียดจังไรเวนาสันติสิทธิหุโลสวาหายาสังขังกันสารพัด
ก็ขอให้ ท่านจงรับทราบด้วยนะครับ
เสนียดจังไรเวนาสันติสิทธิหุโลสวาหายา สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพปีนสัพพครุกาดจำเมืองจำไรเวนาไซยะองกันคือคนที่ปิโตโปเตีย
ครับเพื่อเป็นสิริมงคลในครั้งนี้
นะโมพุทเทยะมะอะอุอุอะมะพุทธังปจิตเมธรรมังปิจเมสังฆังปจิตเม
ที่พราหมณ์ได้ ทำพิธีในครั้งนี้ก็ขอให้ท่านได้ มีความสุขความเจริญในพิธีในครั้งนี้ด้วย
อ่ะอันนี้ปล่อยให้ อ่ะเสน่ห์ ให้อบ้านอเจียเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กันพ่อลุง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อมปตุมุตตรอจะบรพายังอักขิเนจเรวตอทักขินา กัสสโปพุทโธเตปัญเจิญสดายกรุงพลีดาเปรเจ้าเปรธรณีเตปัญเจิญดาเปรเจ้าเปรธรณีจมอเนียงวงพนน เตปัญเจิญโกเนียงวงพนนจมอเนียงมุตจริตเตปัญเจิญเนียงโมโยกรึกยาบูเจียต้องงอยกวนทะเลียตรงนี้นา เมียนราวตุ้มลงโด่งสลาลงโงสำเนกพระเมียกระบาสำไลโปโจดเดียงไล่เลิกถวายเดียงอง อปตุมุตตรจะบรพายังอักขิเนจเรวโตทักขินากัตโปพุทโธเตปัญเจิญสดายกรุงพลีดาเปรเจ้าเปร
นี่ ถ่ายปีนี่ห้อง
โอ้ยบ้านมันนึก
ธรณี เตปัญเจิญดาเปรเจ้าเปรธรณีจมอเนียงวงพนนเตปัญเจิญโกเนียงวงพนนจมอเนียงมุตจริตเตปัญเจิญเนียงโมโย
ចាត នរៃលេ ដៃវា ញើរ អូយ មើលគុណ ផ្សេង ខ្លះក្តី អូយទៅ មើលទៅចាតន រៃអូយ អឺ
ก็จะเจริญหน่อย
กรึกยาบูเจีย
ក៏បានឡៃសុទ្ធ
กวนทะเลียการัมปีตรงนี้นะอ้อยซอกสุได้เด้อ
នោះខៃ នោះខៃនោះ ខៃទេ នោះ
เอออ้อยเนี่ยปลานองเนียงสเนียกลึกอ่าสถานที่อ้อยอ่าสัตว์โลก
សុន ของกำลังมาลง ทำเอฟซีก่อน ยกกระจอก
โรงดนตรี
เออสัตว์ทมโรคตุไรเกลียเกลียเกณฑ์อ้อยเมียนความสุขความเจริญโอปตุมุตตโรจะบรพายังอักขิเนจเรวโตทักขินากัตโปพุทโธ
សុនมันมา ពេកមើលមើល ได้เยอะเหรอ
ទើបអញ្ជើញស្ដេចក្រុងបាលីដាព្រះចៅព្រះធរណីទើបអញ្ជើញដាព្រះចៅព្រះធរណីជាមួយនាងវងพนนទើបអញ្ជើញកូន នាងវង พนន ជាមួយ នាងមុ ទរិទ្ធទើបអញ្ជើញនាងមកយកក្រឹកក្រយាបុជាសង្ហើយឲ្យលើកអានេះចុះមកត្រេះអឺគុណធលាកាតអំពីត្រង់នេះណាឲ្យសុខ ស្ដីនើ
តែ មើលលុង មើលអុយ បាន សងចុះ เออโอ
លើគេហដ្ឋានជាលំ នៅសម័យឲ្យលើក ត្រួយឡើងលើកត្រួយឡើងលើកទៀនឡើងក៏លុបដីស្ដាប់នើស្ដាប់នើខ្ញុំនឹងអោយ ពួរអោយយ អោយយួរអោយពួរទុំដីអោយ អ្នកប្លានង នាងសនុកមានគូរទេសមានសេះតំរៃឲ្យមានខ្ញុំប្រុសជប់មុខមន្ត្រីឲ្យមានខ្ញុំស្រីហេ មុខ ហេក្រោយ ឲ្យមានបណ្ដាស័ក្តិមានលក្ខិ ណា
้เออ เออ อ่ะ ฟังเออ อ่าลุบเลยเนาะลุง เออโอ้
ឲ្យមានព្រឹកធំទៀមចាំព្រាប្រពុកន្ទាលខ្នងខ្នើយឲ្យពួរមកហើយខ្ញុំ នឹងបាន ស្រោចទឹក
ជាកង យោយមក មកកាយដាក់
<coughs>
ក៏ ពូន
លុប លុបលុបអឺ
អាកកមកកមក
នេះណានេះណានេះណាកពូននេះ
เออกមក เออដាក់ឲ្យកពូនយ៉ាងភ្នំចុះ
เอ้ ไก่อย่าง
បត់ត្រែបត់សំខាន់នេះឡៃលើយតាលើលើកពូនខ្លាំងខ្លាំង เอาដាក់រួចទៅ
អាលុង
เฮ้ยอม
អាលុងយកត្រួយមកដាក់ទេ
ណាទឹកកំប៉ុកកើតใหม่
ចាក់មកហើយ
เยอะทำไม
នេះ
ខ្ញុំបានយ៉ាថា
อ่าทีนี้ก็
ចា ដាក់សក់ទូ
ខ្ញុំ នឹងបាន ស្រោចទឹក លំលឹក ដល់ ទេវតាទាំង ប្រាំអា ស្រោចទឹកខ្ញុំនឹងបានស្រោចទឹកលំលឹកដល់ទេវតាទាំងប្រាំមកចាំរក្សាកាត់អំពីត្រង់នេះណាឲ្យសុខ
ចាដាក់ សក់ទូ រួច ចា ត្រួយ ស្រោចលើ ស្រោចលើ
มันเคยบุกเต
ស្ដី เด้อ
អា ជា ត្រជុំ
អើយ អ្នកផ្លាន ងនាង សនុកមានគូរទេ មានចេះ តម្រៃ
เด้ อแม่ ផងយីប ធរណៃ
មានខ្ញុំប្រុសចុះ បាច់ ចាយ ម៉ាត់ណា
សុំ ផ្ញើ រូ No no no
អឺ
ទៅទៅគួយលេ លេនោះ
អា ทีนี้ก็ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอว
នេះរឿងរ៉ាវ នេះ ជា ត្រជុំ เด้ อ
เออ
เม
តា
คุย
วะอิโต
យាយតា
ตุ
ทินัง
ចាស់ស្រុក ចាស់ស្រី
ពីขนมตุคะเน
เปตานังอุ
មេផងយី
พองไหม
ปกัปปติ
បធរណៃចៅ ទីចៅ ដេន មក គុំ ផល អុយ
อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะ
រោង ត្រីនេះកើតជារោងមកអុយជា ត្រជុំ
สังฆปา
អុយអកមេ ភេ លូ
จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัช
ជា កូន ជាចៅ អុយ ងាយ តូន ត្រា កអុយមានតែមនុស្ស ស្នោះ អាណិតក៏មិនមានហេតុ មានភ័យមក បៀតបៀនលើលើវ
โรโควินัส ยะมาเทวตาโย
ើ យ អឺ ជាល្អ
โอภวะ
ហ៎
จะ พุทธาปจายโน
ลุงมากันหน่อยบ้านตานะ
เอออยู่ล็อก
ตกัดขาด
ผมตูนอยู่ล็อก
กัดตับเตา
อืม
เมื่อวักมัดกัด
เอ
อ๋อนะ
อเออ เออ ហើយនេះគីរួចទេហើយរូបត្រីចាក់ក្រោយទេអឺ
ดอกไดซอน
យកតរណាមុតលុងនេះ
เอา ไอ้รถเครนต้องออกไปซ่อนเลย
ตอนนี้ก็
យក น่าจะรถ
จะได้เลิก
ไปหาเป็นมารองไอ้นี่นะอย่าให้
พิธี ยกเสาลงหลุมแล้วนะครับ
เอาเดี๋ยวนี้นี่ เอาไม่
เอาอันนี้ห้องเลยครับ
ว่า
ครับผม
ตัวนี้แหละ
โมโจใหญ่ตาโม รถเครนเตรียมไว้เลย
อราหมดกันอ่ะ
นี่นี่ นี่
แต่ชวนมวยได้เลยแต่ก็
ไม่ให้ไม่เพ่นล่องขาเก้น
แต่ก็ลองได้เยอะเลยครับ
แล้วก็บอกแล้วนี่เทพขึ้นหลอ ตั้งพวกเลย โอ้แฟนบอกแม่ยังไงนี่ ช่วยเขาไปน้ำเขาแล้วอ้าวไปน้ำโชบุญมาเลย
โชบุญมาเลย
อืมคนขับรถหูจักโอ้บ่หูจักกับบ่ยากไปฮอดกับ แหกหน่อยหนึงเดี๋ยวตำรวจมาพาไปกับหูเลยมึง
พี่ก็
โอ้
ผมจะเอาเสาลง
บ่
ผม
เอาอารถเครนตะกอจกไปเลย
ไม่เตือนกำลังกำลังเอาอันนั้นอยู่ครับ ครับ เสาใหญ่ครับเสาใหญ่ เสาใหญ่ครับ ต้องใช้รถ คนยกไม่ไหวครับ ครับต้องใช้ตัวช่วย ของทุนแรงครับ ครับ แต่ก่อนเลยเด้อผูกปลายเลยครับ
อ่ะไม่ต้องจับเด้อ มวยปีใบปูนปรำประมูลประเปีย
ตื่นมันบังเต
ไปจี้ตกจัดเมียแจงประเด็นเมียโตเมียรวยกับ
น้ำมีเชื่อมีปรีที่ลงตะซอนนี่เราแน่อยู่นึก
มาไกลเสนามณฑล
จื
ธรรมาธรรมะกำจัดออกไปเขามาไกลเสนามณฑลสังฆาสังฆกำจัดออกไปเขามาไกลเสนามณฑลระบานามันเจียมันอ่อนในเรื่องของเธอนี่หนูแม่น่ะ
แม่นี่ว่า
เออน้องเจอนี่ก็แจกไทยไทย
ถอยเจงไปเนาะ
ลูกเกินบาน
เจ้าเด้อพวกเจ้า
อ่ะตรัวตรัว
อ่า ตรัวตรัว
ใบบูนรำประมูลประเปีย ประใบประมูลดับดับมูย
หายเฮ้ย
ดับใบดับ
ครับตอนนี้ครับกำลังจะยกเสา
ดับประมูล
เสาแรกก็ชัยเสา
เสา
เสาแรกเสาขวัญครับ
ประบาทมงคลจองใดอาถ่ายทอดอยู่เด้อ ยมประบาทมงคลจองใดอะมามูจุไสกำคำมาลอยอ้อยชายกีโลเมียลึกเลิกถึงเวีย กำจัดเมียแกงกำจัดเมียโตเมียรวยกำเนาขยมหนึ่งจองใด เมียพิษเมียคลายกรบจุไส
ถ่ายวันนี้
อันนี้หอยตะพงมะกันไรเนาะลุงนึกอาผู้หัน
ดานจานจึงเจียดม
บอกเอ้ยเกียรติตอนะอาจองเลยจองเลยจองเลย
เจียบยางเป็นอะไรเจียบทางใจ ไรนานาเจียบเด้ง
อ่า
คนเป็นอยู่ที่นึงตะโกนเป็นตัวดำที่บอยทำเอ้ยนะ
อ่าบอกเอ้ยนะ เอ
เออ ไม่ลืมใครโนเรียนเรียนเรียนพ่อ
อ เออ เกียรติใหญ่ทองคูณเนาะเด้อไงเนี่ย
ปล่อยเกียงนั่นนี่
กัดเชิญกูอาจารย์เด้อเนี่ย กูอาจารย์สุรัตมา กำมาคุณเด้อ เออเรื่องกูอาจารย์เด้ออาจารย์มาดูเลยดูเขาเอ้ยกูอาจารย์เออ อาจารย์เด้อ
เอาผู้ใหญ่เชิญพี่น้องเอาตะกร้อเชิญตะกร้อลูกเชิญลูกมากิน ตรงไหน
ถอยเด้อ มันบ่เป็นของน้อยเด่นของ
แต่ของอันนั้นได้แล้ว
แม่น
มันเป็นของเบา
ฮะ
เป็นโคตรเลย
ดีบอส
อ่า
มันลั่นเลยครับ
เกยอง
ยกยกหน่อยหนึง
เกยอง
เย้
บาน้อยยิงตัว บาน้อยยิงกัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
เกยอง
เดี๋ยว
บาน้อยยิงตัว บาน้อยยิงกัด
เอายกเลย
เออกระเด้อ
ยกเลยยกเลย
โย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 
อีดอกนี่โด
โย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 
ไอ้เห็นไหม ก็โมสติสุนังกันตัง
ไอ้น้อยเมื่อไรก็เคย
เรื่องคนว่า
เอ๊ะจะเป็นเอ๊ะจะเป็น
เรื่องคนว่าคนนี้
เป็นดูไง ยกไปเลยครับ หันเลย อ่าอ่าอ่า สุดแล้วบ่สุดแล้วบ่ โอ้ยเคยตำหมวยหนู ซ้ำมาฮักว่าบัวเลย
เว้ยเอาออกไปยังนี่แม่เฮ้ย
โอ้คืองานผิดเลย
พวกขวดไหลอยู่ เอาครับนี่ครับลงแล้วครับลงแล้วครับเสาเลิกเสาขวัญเสาชัยครับ เสาแรก เสาเอก ครับ ให้อาจารย์ ใหญ่ครับ ฮะ
ต้องให้พวกแก้กล้องได้เลย
โอ้ธรรมดามันใส่สองถุงคุณแม่
เออมันคือมันซื้อเนาะ
แมน ธรรมดาใส่สองถุงคุณแม่
ผมดูเลย
เอาเยอะจบเยอะจบจบ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ย
นี่นี่จบจบ คือว่าสวมคือว่าสวมสองถุงมาวัดพี่เนาะถุงพลาสติกแม่การที่สวมมาวัดพี่ พันไว้เอาเจียงเธอไว้เธอสนมกระเจียง เธอไว้มีกำลังกระเธอไว้ย่อยๆเงี้ยแน่อันนู้นเธอเจียงนะ นี่ อันนี้เสาลงช้างนะครับ แต่นา ได้แล้วก็คือถอดออก ว่าไม่ถึงกับความตรงนะ คือคอยเอาไม่เกลือเอาบ่โอ้ไปเกลือได้ เสาสร้างนั่น โอ้เออเสร็จแล้วเหมือนจ่อ บาที่ได้มาตัวซ้อมรวยที่เลย
กี่บาท
<laughs> นี่เวท
เออที่ได้พัฒนามานะ
นี่เวท ข้างบนนี่นาเที่ยว
บอรถ รถไถรถไถมาเล่นที่นึงบ้านเด้อดินผมหายหมดเลยนี่
ขีด นาที่ขีดสูงรอบให้มันสูงกว่าดินขึ้นมาเนี่ย
ในกี่ยังจะเริ่มรถไถหมดเรื่องได้กี่มันเลย
โอ้ย โอ้ยชั่วโมงมันเนาะ ที่มาหน่อยตุกเว้ย มาแล้วครับ อันนี้เสาโทครับ ไม่ต้องจับ เบียดเบียด
โยนลูกไปกับบ้านโน
เบียดพรบ่ได้เด้เครื่องคันดับบ่ได้เครื่องกำลังทำงานอยู่ ยังครับกันท่านแล้วท่านแล้ว เกียงเธอไว้ปันมันเมียนกำลังเลยเลื่อนอาจารย์กิจกรรม รอบหน้าเยอะไทยอ่ะ ได้วิบัติปัญหาหมด มาสิวะ อาจารย์มาร้อยถมนี่ก้อนคนที่เฮ็ดตัวบุญเอ้ยที่ถมแล้วไง ดินหายหมด อันเอาดินกับปูนเองกันเอาดินนี้หมดเนาะ
ไม่ครับ พักผ่อน
สั่งเลย แต่มันบ่ได้ก็ตีไม่ค้ำไม่ค้ำไม่ก็ สั่งรถเอาดินมา เมื่อกี้คุณหลังสี่เหลี่ยมบักไงหนึ่ง คุณใหญ่โพด
ที่สมอง
เออ
เรา
เออก็บอกคุณสำนีคุณใหญ่ผมบาทหรือไหว
แล้วใครบอกยังไงยังไงอยู่
อ่ะยังไงก็เสาหรอก็บ่ได้เอาเสาใหญ่ก็บ่ได้เอาหลุมใหญ่ มันเป็นพ่อปิดแล้วบ่วิดีโอนี่ เป็นพ่อปิดหรอ
บอกได้